สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของหวยล็อตนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นหน้าปกงวดนี้สามตัว หนึ่งหกสี่ค่ะ ห้าตัวก็จะมีหนึ่งหกสี่แล้วก็สองเจ็ดนะคะ หวยล็อตงวดนี้ค่ะ ดูเรื่องสีชมพูเขาก่อน เด่นสองตัวมาตัวหนึ่งกับหกแน่นอนมากเลย อ่า มีหนึ่งหนึ่งด้วยแฮะ เบิ้ลเหรอ มีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งหนึ่งหกสามหกห้าหกเจ็ดนะคะ บนนะ หนึ่งกับหกเน้นเน้นหนึ่งนะคะ บนแล้วก็ล่าง แนวทางล่างให้ห้ากับแปดเน้นที่แปดนะคะ มีแปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ด ห้าสองห้าหกห้าแปดแปดแปด ใครอยากแคปตัวนี้ไว้แคปได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แนวทางงวดนี้ ดูงวดก่อน สามตัวมาตัวนะคะ มาหกนะคะ งวดที่แล้ว ติดบนนะคะ แล้วก็แนวทางตรงนี้ เขาก็ให้สี่กับหกเน้นที่หกนะคะ ติดบนทั้งบนทั้งล่างเลยหกออก หกเก้าหกทั้งหลักร้อยหลักหน่วยบนเลยอ่างวดที่แล้วค่ะ ดูแนวทางของแอดก่อน หลังจากที่หลุดก็เข้านะ หกเก้าหก เข้านะคะ ล่างก็หกหนึ่งมาทั้งบนทั้งล่าง หกหลักร้อย หลักหน่วย งวดนี้ค่ะ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหกแปด หนึ่งหกสี่ ต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัว เน้นที่หกกับหนึ่งอะไร หน้าแรกค่ะข้อมูล รางวัลที่หนึ่งงวดนี้สี่ตัวเด่นสี่ตัวหนึ่ง หนึ่งสองสี่หกค่ะมีทั้งหนึ่งทั้งหก มีชุดสองตัวด้วยงวดที่แล้วหลุดนะจ๊ะ สี่ตัวก็ยังหลุดนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็มีหกมีเก้าอยู่เนี่ย ประมาณนี้นะคะ งวดนี้ค่ะ ตัวหนังสือใหญ่มากหวยล็อตข้อมูลสลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่งเน้นหนึ่งกับหกค่ะเน้นที่หกนะ มีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหกสามหกห้าหกเก้าอีกแล้ว เบิ้ลก็หกหก งวดนี้ งวดที่แล้วหลุดนะจ๊ะตรงนี้นะ ตรงนี้สองตัวมาหนึ่งตัวล่างสุดเลย ข้อมูลล่างเน้นหนึ่งกับสี่นะคะ แสดงว่าหนึ่งต้องมาใช่ไหม หนึ่งกับหกนี่หนึ่งต้องมา อ่ามีหนึ่งหนึ่งถ้าเบิ้ลมีหนึ่งหนึ่งสี่สี่หกหกนะคะ งวดที่แล้วค่ะสองตัวมาตัว อืม สามกับหกมาที่หกนะคะ เลขข้างมาก งวดนี้หนึ่ง เน้นที่หนึ่งนะจ๊ะ สูตรอาจารย์ประสิทธิ์ค่ะครึ่งเล่มก่อน เก้ากับศูนย์หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แล้วก็ฉลามขาวข้างล่าง แนวทางข้อมูล สองเลขท้ายสองตัวเด่นหนึ่งกับเจ็ดนะคะ ฉลามขาวงวดที่แล้วล่างเขาเข้าอยู่ อาจารย์ประสิทธิ์เข้าหลักหน่วย โอเค เจาะเลข เอาครึ่งเล่มเจาะเลข เด่นหกกับสี่ค่ะหน้านี้ สองตัวมีชุดสองตัว ข้อมูลบนข้อมูลล่าง เด่นห้ากับหนึ่งเลขท้ายสองตัว สามตัวก็จะมีห้าแปดหนึ่ง เจาะเลขงวดที่แล้วเข้าให้บนออกล่างให้ล่างออกบน ให้บนหนึ่งหกออกหกหนึ่งล่างอันนี้หกเก้าเก้าหก ให้หกเก้าล่างออกเก้าหกบน เจาะเลขนะคะ งวดนี้ค่ะ ต่อไปนมหวยล็อต ชุดสองตัวเก้ากับสองค่ะงวดนี้ แล้วก็มีชุดสองตัวสามตัว ตัวเด่นเก้าสอง สองมีสองเก้าสี่เก้าหกเก้าแปดเก้าเก้าสิ แล้วก็สองมีสองสองสี่สองหกสองเจ็ดสอง หกสองเก้าหกเจ็ดสอง นมหวยล็อตงวดที่แล้วก็หลุดนะจ๊ะ ไม่เข้านะคะ ให้เก้าสองออกเก้าหกนะคะ ทีมงานหวยล็อต ให้หนึ่งนะคะเด่นที่หนึ่งนะ ทีมงานสรุป สองตัวสามตัว สองตัวแปดชุดสามตัวแปดชุดงวดนี้ค่ะ ทีมงานหวยล็อต งวดที่แล้วเด่นเข้าแค่ ตัวเด่น สี่ตัวมาที่หกนะคะแต่ว่าตัวเน้นห้าไม่เข้า สรุปทีมงาน เด่นงวดนี้มีสองหนึ่งเจ็ดแปดเขาเน้นที่หนึ่งโอเค หนึ่งมีอะไรบ้างมีสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งอ๋อ หวยล็อตข้อมูลเลขท้ายงวดนี้ค่ะเด่นห้ากับเก้า สี่ตัว สี่ตัวมีศูนย์สามห้าเก้าค่ะ งวดที่แล้วเข้าเข้าตัวเน้นนะคะเข้าหก หกกับแปด อ่าสองตัวเขาก็เข้านะหกหนึ่ง ข้อมูลเลขท้าย งวดนี้ ใครชอบห้า มีหนึ่งห้าสี่ห้าหกห้าศูนย์ห้า ถ้าเก้าก็หนึ่งเก้าสี่เก้าหกเก้าศูนย์เก้า อ่าข้อมูลค่ะ ข้อมูล ชุดเด่น แคปได้แคปเด้อ ตัวเลขเยอะ ต่อไปอาจารย์สมบุญค่ะ อาจารย์สมบุญให้เด่นสี่ สองตัวมีสี่กับหนึ่งนะคะ เน้นที่สี่นะคะ และก็ล่างสรุปชุดสามตัวงวดนี้ อาจารย์สมบุญ อาจารย์สมบุญงวดที่แล้วสองตัวเข้าอยู่นะ ให้แปดกับเก้ามาที่เก้านะคะ แล้วก็สามตัวไม่เข้านะจ๊ะ อันนี้น่าจะมาที่หนึ่ง ค่อนข้างที่จะเด่นหลายหลายเล่มอยู่นะหนึ่ง อันนี้ข้อมูล สลากกินแบ่ง สรุป ชุดตัวเด่น ข้อมูลบนข้อมูลล่าง ข้อมูลบนเด่นหนึ่งสี่หกศูนย์นะคะ ถ้าหนึ่งมีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะ แล้วก็ชุดสามตัวสองตัวข้อมูล ข้อมูลล่าง ข้อมูลเลขท้าย เด่นหนึ่งกับหกอีกเหมือนกัน งวดที่แล้วค่ะ บนไม่เข้า มาติดข้อมูลล่างให้หนึ่งหกออกหกหนึ่ง อาจารย์แสนคมค่ะมาแล้ว อาจารย์แสนคมให้เด่นที่หกนะคะ มีหนึ่งหกสี่หกห้าหกแปดหกหนึ่งสี่หกค่ะชุดเดียว อ่าแสนคมงวดที่แล้วให้สองไม่เข้านะคะ น่าสนใจอยู่นะหกงวดเนี่ย แสนรวยให้เด่นที่แปดค่ะงวดนี้ น่าจะติดล่างไหม มีหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปดศูนย์แปดสามแปดห้าแปดเจ็ดค่ะ แสนรวย งวดที่แล้วใครตามมั่งแสนรวยให้เด่นที่หก มาทั้งบนทั้งล่างเลย ให้หนึ่งหกออกหกหนึ่งนะจ๊ะแต่ว่าหกเก้าไม่มีมาถึงหกแปด อ่า สุดยอด วัดดวงค่ะ เอาครึ่งเล่มก่อนวัดดวง วัดดวงดีมากเก้ากับแปดอีกแล้วค่ะ ชุดสองตัวมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก แปดศูนย์ แปดสอง แปดหกค่ะ มีชุดสองตัวสามตัวแล้วก็ข้อมูลล่าง เด่นสี่ หก แปด เน้นสี่กับหกนะคะ มีศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก ห้า หก วัดดวงติดให้บนออกล่างนะคะ มีหกหนึ่งด้วย เด่นหกนะคะ ข้อมูลบน อาจารย์วรเมธ ข้อมูลบนงวดนี้สี่ สามตัวมีหนึ่ง เจ็ด สอง เน้นสองกับเจ็ด มีสอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หกค่ะ อาจารย์วรเมธข้อมูลเลขท้าย เด่นหนึ่งกับศูนย์เน้นสามตัวมีหนึ่งห้าศูนย์นะคะ เน้นที่หนึ่งกับศูนย์ มีหนึ่งหนึ่งด้วย หนึ่งสี่ หนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หกค่ะ อาจารย์วรเมธงวดที่แล้วเข้าที่บนนะคะ ให้หก ศูนย์กับหก ตัวเด่นมาหกเก้า เก้าหกด้วย ประมาณนี้นะคะ อาจารย์เอกลาภ สม สมบุญ เจอกันที่หนึ่งกับแปดครั้งงวดนี้ น่าจะมาหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากเลย แล้วก็ฉลามขาวบุญทรง เจอกันที่หนึ่งกับห้าเหมือนกันค่ะ ชนกันที่หนึ่งตัวเดียว งวดที่แล้วจ้า ข้างบนหลุดนะ สองเจ็ด ข้างล่างมาติดล่างเฉยเลยหนึ่งกับสี่ ข้อมูลบนดินค่ะ สามตัวมาหนึ่งตัวหรือเปล่า เด่นหนึ่งสี่หกค่ะ เน้นหนึ่งกับสี่ มีสามหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกนะ ข้อมูลบนดิน งวดที่แล้วไปติดล่างสามตัว มามาหนึ่งล่างนะคะหกหนึ่งนะ สามตัวหกกับหนึ่งนี่เด่นมาคู่กันเลย ทีเด็ดหวยล็อตค่ะ สองตัวเน้นหนึ่งกับหกนะคะ หนึ่งมีอะไรมั่งมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สี่หนึ่งแปดหนึ่งนะคะถ้าเน้นหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สองตัวมาหนึ่งตัวหรือเปล่าหนึ่งกับหก อืม งวดที่แล้วค่ะเข้านะคะ เขาสรุปน่าจะเป็นหลังหลังเล่มที่เขาสรุปหรือเปล่า ติดทั้งบนทั้งล่างเลย อันนี้ชุดห้าตัวมาตัวมาสองตัวป่ะ ติดบนนะคะ งวดนี้ห้าตัวมีหนึ่งสี่ห้าหกแปด อ่าหนึ่งกับหกจะมาด้วยกันไหม สองตัวหนึ่งกับหก ไม่มาด้วยกันก็มาอย่างละตัว เน้นที่หนึ่งกับหก มีหกอะไรมั่งหกสองหกสามหกสี่หกศูนย์ ฝั่งนี้ข้อมูลเลขท้ายค่ะ งวดนี้ เด่นสี่ตัวมีหนึ่งห้าหกแปด ล่างเน้นให้แปดนะ มีสองแปดสี่แปดหกแปดเก้าแปดค่ะ แคปได้แคปนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เล่มเก่าค่ะ ของเก่าติดที่หกตัวเดตัวเด่นนะคะให้หนึ่งหกออกหกหนึ่งนะ เล่มไม่สุด อ้าว จบการรีวิวหนังสือหวยล็อตงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ